บ้านคำประมงเนี่ยนะครับจะมีกลุ่มทอผ้าย้อมคราม ผ้าของบ้านคำประมงจุดเด่นก็คือมีสีสันแปลกตาเป็นที่ต้องตาต้องใจนะครับของผู้ที่มาเห็น กลุ่มทอผ้านะครับก็ได้แรงบันดาลใจจากบ้านดอนกอยนะครับล่าสุดก็ได้รางวัลนะครับ การประกวดหมู่บ้านเรานะครับเราจะประกวดนะครับเพื่อที่จะพัฒนานะครับเราไม่ได้พัฒนาเพื่อประกวดเพราะว่าถ้าเราประกวดเพื่อพัฒนานี่นะครับจะทำให้มันยั่งยืนแล้วก็อยู่คู่กับเราตลอดไป สวัสดีครับผมนายไพรวันทิลารักษ์เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านคำประมงหมู่ 4 ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครเป็นผู้ใหญ่บ้านมาจนถึงปัจจุบันรวมแล้วก็ 17 ปี ก่อนที่จะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะเคยเป็นครูกศน.สอนเกี่ยวกับวิชาชีพก็คืออันนี้เป็นบ้านเกิดนะครับ อยากจะพัฒนาบ้านตัวเองฝันไว้นะครับว่าอยากให้บ้านคำประมงนี่ เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตและธรรมชาติ ส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนบ้านคำประมงจะประกอบอาชีพเกษตรกรรม แล้วก็อาชีพเสริมก็จะเป็นการทำสวนพริกแล้วก็ทอผ้าย้อมคราม บ้านคำประมงเนี่ยนะครับจะมีกลุ่มทอผ้าย้อมครามจริงๆแล้วนะครับกลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านคำประมงนี่ก็ได้เชื่อมโยงนะครับดอนกอยโมเดลนะครับทางบ้านคำประมงก็ได้ไปอบรมกับบ้านดอนกอย ผ้าของบ้านคำประมงจะหลากสีนะครับจุดเด่นก็คือมีสีสันแปลกตาเป็นที่ต้องตาต้องใจนะครับของผู้ที่มาเห็น หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน จริงๆแล้วพี่น้องประชาชนได้ มีกิจกรรมนะครับในเรื่องของการ ทำอยู่ทำมาหากินอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนของกรมการปกครองก็เป็นโครงการนะครับที่มาให้การสนับสนุนมาเป็นแนวทางในการที่จะพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านยั่งยืน ภาคีเครือข่ายนะครับที่มาขับเคลื่อนให้เกิดโครงการนี้ขึ้นนะครับอันดับแรกก็คือหน่วยงานราชการและก็หัวหน้าส่วนราชการในเขตพื้นที่ตำบลสว่างภาคศาสนานะครับบ้านคำประมงก็จะมีวัดคำประมงผู้นำชุมชนในแต่ละหมู่บ้านมาแสดงวิสัยทัศน์นะครับในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนโดยเอาบ้านคำประมงนี่ครับเป็นต้นแบบแล้วก็จะขยายไป ทุกหมู่บ้านนะครับในตำบลสว่างโดยใช้บ้านดอนกอยเป็นโมเดล ต่อมาก็เป็นบ้านคำประมง จากวันนั้นนะครับเนาะจากวันที่ไม่มีโครงการนี้นะครับทางบ้านคำประมงก็ทำอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่เป็นรูปแบบแต่พอมีโครงการนี้ขึ้นมานะครับทำให้ชาวบ้านนี่นะครับตื่นตัวแล้วก็มีพลังที่จะขับเคลื่อนในการดำเนินการก็ทำให้พี่น้องประชาชนนี่ มีความสุขนะครับรายได้เพิ่มขึ้นนะครับในการสำรวจจปท.ในปีที่ผ่านมานะครับเฉลี่ยต่อหัวนะครับก็ 50,000 กว่าบาทปีหน้าก็คาดว่าคงจะ 7-8 หมื่นนะครับ จากที่มีโครงการนี้มานะครับก็ลดความเหลื่อมล้ำนะก็คือการที่พี่น้องประชาชนนะครับได้รวมกลุ่มทอผ้าย้อมครามได้รวมกลุ่มในการตั้งกลุ่มอาชีพแต่ละคุ้มนะครับมีการปลูกพืชผักสวนครัวโดยการพึ่งพาอาศัยกันนะครับในแต่ละคุ้มในแต่ละครัวเรือนในหมู่บ้าน คือผมนี่จะพยายามคุยกับชาวบ้านแล้วก็พูดคุยกับพี่น้องชาวบ้านเนี่ยครับว่าเราต้องมีเป้าหมายนะครับที่เราจะไปให้ถึง ความยั่งยืนนะครับเกิดขึ้นจากการที่พี่น้องประชาชนนะครับได้ทำจริงๆเกิดจากข้างในนะครับของพี่น้องประชาชนอยากทำจริงนะครับไม่ใช่ เรายัดเยียดเราต้อง สร้างแรงบันดาลใจให้พี่น้องว่ามีความอยากจะทำเมื่อพี่น้องได้สัมผัสหรือได้ทำแล้วก็เกิดความสุขแล้วก็มันเกิดผลนะครับอย่างเช่นการปลูกพืชผักสวนครัวหรือว่ากินได้แบบนี้นะครับมันก็จะลดรายจ่าย มองกลับไปนะครับความสุขที่เราเห็นนะครับหมู่บ้านเรามีความเจริญในส่วนของผมก็ มีความสุขกับพี่น้องไปด้วยนะครับโดยให้การสนับสนุนทุกอย่างสำหรับการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับซึ่งก็เป็นหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วนะครับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะครับตอนนั้นนะครับก็คิด จะดีหรือเปล่าเนาะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับพอได้สัมผัสเมื่อเราได้ทำนะครับในบรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายของเราเราจะมีความสุขนะครับกับการทำงานเห็นพี่น้องประชาชนนะครับ มีความสุข เป็นไปดังที่เราหวังไว้นะครับเราก็เกิดความสุขก็ทำให้ แรงบันดาลใจเรานะครับก็เป็น อยากเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับโดยว่าง่ายๆคือไม่อยากเกษียณนะครับ <laughs> ครับผมครับ